ตลอดระยะเวลา 72 ปีที่ผ่านมา สาขาสังคมศึกษาได้ผ่านช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงมามากมาย ทั้งการเปลี่ยนแปลงของครูอาจารย์ หลักสูตร วิธีการสอน ตลอดจนกระบวนการพัฒนาผู้เรียนในด้านต่างๆ จุดมุ่งหมายหลักของสาขาสังคมศึกษาในการพัฒนาผู้เรียน คือการพัฒนาสมรรถนะการเป็นพลเมืองดี ผ่านการเรียนสังคมศาสตร์ โดยบูรณาการความรู้ ทักษะ และเจตคติภายในศาสตร์ของตนเองและข้ามศาสตร์ ในลักษณะ Discipline Based Learning เพื่อให้ผู้เรียนได้รับรู้ ตระหนัก และเข้าใจความเป็นไปในโลกและสิ่งแวดล้อม ได้พัฒนาความสามารถและทักษะการคิด ผ่านการได้สำรวจ ตรวจสอบ ศึกษา ด้วยกระบวนการที่เป็นวิทยาศาสตร์ ส่งเสริมการเข้าใจสังคมให้กับผู้เรียน ตลอดจนช่วยให้ผู้เรียนเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ นอกจากนี้ยังมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของนักเรียน คือ S P S M
สำหรับในนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ เราใช้หลักสำคัญในการหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐานปีการศึกษา 2551 เป็นหลักแกนสำคัญในการกำหนด มาตรฐานการศึกษา ซึ่งจะมุ่งพัฒนานักเรียนในสาขาวิชาเอก ทั้งในส่วนของสาขารัฐศาสตร์ สาขานิติศาสตร์ และสาขาสังคมศึกษาเพื่อความเป็นพลโลก ให้สามารถพัฒนาสมรรถนะเฉพาะด้านในสาขาวิชาเอก เพื่อให้พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลกในศตวรรษที่ 21 ได้
พวกเราทุกคนก็มีจุดร่วมที่จะฝึกให้นักเรียนเกิดทักษะการคิด โดยใช้วิธีการสอนในห้องเรียนที่หลากหลาย โดยให้นักเรียนเป็น ผู้นำในชั้นเรียนนะครับ แล้วก็พยายามใช้การตั้งคำถาม การอภิปราย ระดมสมอง การโต้วาที การเขียนเรียงความ การอ่าน การพูด การสื่อสารต่างๆ เพื่อฝึกฝนให้นักเรียนเนี่ยรู้จักการตั้งคำถามและการคิดอย่างต่อเนื่องครับ
สาขาสังคมของเรานะคะได้มีการพัฒนาผู้เรียนค่ะโดยผ่านนะคะกิจกรรมต่างๆค่ะเพื่อเสริมสร้างทักษะการเป็นพลเมืองไทยและก็พลเมืองโลกค่ะก็อย่างเช่นกิจกรรมทำบุญตักบาตรค่ะกิจกรรมการเลือกตั้งสภานักเรียนค่ะกิจกรรมพายมันนั่นเองนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีการพัฒนาทักษะค่ะเฉพาะด้านของผู้เรียนตามความถนัดผ่านกิจกรรมวิชาการต่างๆของโรงเรียนด้วยค่ะ
สังคมศึกษาเรามีการวัดประเมินผลอย่างหลากหลายนะครับ โดยใช้ตัวชี้วัดระหว่างทาง ตัวชี้วัดปลายทางนะครับ ในการ วางจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวัดประเมินทั้งการทดสอบ การสัมภาษณ์นะครับ การประเมินจากชิ้นงานต่างๆนะครับ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของที่อาจารย์ทางสาขาตั้งไว้ครับผม
ในส่วนของสาขาสังคมศึกษานะครับ เราสนับสนุนในเรื่องของการจัดชุมชนในการเรียนรู้ระหว่างอาจารย์และก็บุคลากรนะครับ เพื่อแลกเปลี่ยนเทคนิควิธีการสอนรวมถึงสภาพแวดล้อมของตัวผู้เรียนเอง รวมถึงสนับสนุนในเรื่องของการพัฒนาตนเองของบุคลากร ไม่ว่าการจะเป็นการให้ไปอบรม หรือไปเสวนา หรือไปกิจกรรมเชิงวิชาการอื่นๆนะครับ เพื่อที่จะได้กลับมาขยายผลสู่สาขาครับ
ในปีการศึกษา 2567 สาขาสังคมศึกษาได้กำหนดนโยบายการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนเอาไว้อย่างหลากหลายสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เช่น การฟื้นฟูโครงการกิจกรรมของสาขาในอดีตนำมาถอดบทเรียนปรับปรุงให้เข้ากับยุคสมัยบริบทของสังคม เช่น การประกวดมารยาทและการอยู่ร่วมกันในสังคมค่ะ อีกทั้งยังมีการส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนด้านประวัติศาสตร์ มีโครงการชุมนุมประวัติศาสตร์ ปราสาทมิตร พิพิธประวัติศาสตร์ โดยนักเรียนนำร่องมาจากนักเรียนรายวิชาเพิ่มเติมเลือกชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ สำหรับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ มีการส่งเสริมความถนัดของผู้เรียนโดยการจัดกิจกรรมในห้องเรียน และส่งเสริมให้ผู้เรียนเนี่ยมีพื้นที่สร้างสรรค์ในการแสดงออกทั้งกิจกรรมภายในและภายนอกห้องเรียนค่ะ อีกทั้งบุคลากรทางการศึกษาหรือว่าอาจารย์ของเราเนี่ยก็มีการปรับเนื้อหานะคะ ให้สอดคล้องกับบริบทของโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ให้มีความทันสมัยและก้าวทันโลกในปัจจุบันมากขึ้นค่ะ สำหรับนักเรียนวิชาเอกนะคะ มีการผลักดันศักยภาพของนักเรียนทั้งทางด้านวิชาการ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และกิจกรรมเสริมหลักสูตร โดยส่งเสริมให้นักเรียนทั้ง 3 วิชาเอกเนี่ยได้ทำกิจกรรมร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการจัดเสวนา การศึกษาดูงาน การไปทัศนศึกษา หรือว่าการจัดกิจกรรมการแข่งขันต่างๆ ค่ะ นอกจากนี้ยังมีการวิพากษ์หลักสูตรเพื่อพัฒนาหลักสูตรวิชาเอกให้พัฒนายิ่งๆขึ้นไป อีกทั้งยังส่งเสริมให้บุคลากรนะคะ พัฒนาตนเองแสวงหาความรู้เพิ่มเติม โดยเฉพาะศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับวิชาเอกอีกด้วยค่ะ